เฮเฮฮาฮาปันนะกับป๋าแหงม คลายล็อกดาวน์แล้วนะครับ เที่ยวเมืองไทยกันนะครับ ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านมุง ตำบลเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพื้นที่พิเศษ สี่ บูรณาการภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวเขตมรดกโลก ด้านวัฒนธรรม สี่ จังหวัด ตาก พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร จัดกิจกรรมมหกรรมท่องเที่ยว ชุมชนสืบสานวิถีถิ่น เมืองมรดกวัฒนธรรม ครั้งที่ สาม สี่ จังหวัด เจ็ดสิบ ร้านค้านำผลิตภัณฑ์ชุมชนออกจำหน่าย ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางมาเที่ยวไทย ก็ต้องถูกกักตัวไว้ สิบสี่ วัน หวังพึ่งต่างชาติไม่ได้แล้วนะครับ ตาก พิษณุโลก สุโขทัย กำแพงเพชร เมืองโบราณ บรรพบุรุษ บรรพชนไทย ประวัติศาสตร์ชาติไทยเกิดขึ้นที่นี่ เที่ยวครบแล้วหรือยังครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปันนะกระปังแหงมนะครับ เจ้านาย ปูนปูน